สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับจอย BinBok Wireless RGB Joy Controller นะครับ อันนี้ผมซื้อมาใส่กับ Switch OLED นะครับผมเป็นสี White and Gray ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับผม ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญ รวมภาษีแล้วประมาณ สองพันสามร้อย ผมก็ตัดบัตร True Wallet มา เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกล่องกันเลยครับว่า จะได้อะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้ปรับสีไฟได้ประมาณสักแปดสีครับ รวมสีไฟที่กระพริบด้วย แล้วก็รวมไฟสีรุ้งด้วยนะฮะ เปิดกล่องมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยแพ็กเกจเลยได้จอย สองข้างแล้วก็กิฟตรงกลางนะครับผม อันนี้ตัวนี้มันจะมีกิฟมาให้ด้วยนะ ในราคานี้ ถูกอันนี้จะไม่มีไม่มีกิฟนะผม แล้วก็สายเป็น R ยู เอส บี C ยู เอส บี A to Type C ครับผม หนึ่งเส้น นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ วัสดุภายในเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมก็ ซื้อมาแล้วก็เรามาลองแกะเลยนะ ว่า อันนี้จริงแล้วเนี่ยผมลองเล่นจอยมาหลายรุ่นแล้ว ของเพื่อนผมเนี่ย ผมมาเพิ่งซื้อสวิตช์มาก็เราก็อยากจะได้จอยไว้เล่นสักอันหนึ่ง ก็เลยลองซื้อมาดูก็ไม่อยากได้จอยเหมือนคนอื่นไง แต่อันนี้มันเหมือนจอยยี่ห้อหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วยี่ห้ออะไร เหมือนกันเปียบเลย แต่เคยไปดูในช่อง YouTube ของฝรั่งหรือช่องคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนกันจริงนะ แต่มันทำคนละโรงงาน อันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ก็จะมี อ่านามบัตรร้านนะครับ BinBok นี่มาให้เป็นแฟนเพจให้กดติดตามของเขามี Twitter มี Facebook ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นคู่มือฮะเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเพื่อนๆหรือใครเนี่ยที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ไม่ชำนาญอ่ะ ให้โหลดแอป Google Lens มาครับ Google Lens เนี่ยมันจะสามารถสแกนกดคำว่าแปลเนี่ยมันจะสแกนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเลย อันนี้ก็เป็นคู่มือการตั้งค่าจอย การตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี การปรับมอเตอร์ แล้วก็มีปุ่มลัดปุ่มลัดคีย์ลัดข้างหลังด้วย ที่เอาไว้ fix ปุ่ม ว่า fix ปุ่มนี้เป็นปุ่มข้างหลังเพื่อกดง่ายแบบปุ่มเล็งปืนเนี่ยไม่ต้องกด R ใช้มือแตะข้างหลังเอา อันนี้เราก็มาดูเลย ข้างซ้ายครับ อันนี้ข้างซ้ายนะ อ่า มันสามารถถอดจอยมาเล่นได้ฝั่ง ข้างละฝั่งเหมือนของ จอยที่ติดมากับสวิตช์เลยนะฮะ อ่า มีเหมือนกันทุกอย่าง ต่างแค่ว่ามันจะนูนๆหน่อยแค่นั้นเอง ครับผมอนาล็อกก็โอเคครับ ใช้งานได้ดี อ่า อันนี้ข้างขวาฮะ มันก็จะใหญ่ๆนะฮะ ใหญ่ๆกว่าไม่หน่อยฮะ เยอะเลย เยอะใหญ่กว่าของเดิมเยอะเลยฮะ อันนี้ ประมาณนี้ครับผม อันที่จริงแล้วเนี่ยผม ถ่ายก่อนแล้วมาอัดทีหลังอะ มันก็เลยแบบบางทีอะ มันจะพูดยากเพราะว่าผมทำงานที่ทำงานผมเนี่ยมัน มันเป็นห้องห้องเครื่องยนต์นะครับ มันก็เลยดัง ถามว่าทำไมไม่หาห้องถ่ายมันดีๆล่ะ เออไม่ได้ครับถ่ายที่บ้านนะเดี๋ยวเมียรู้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูท่านดูเลยว่าเปรียบเทียบฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างกับจอย อ่า ของเดิม อันนี้คือของเดิมมันนะ อ่ะ มาเปรียบเทียบกันดูฮะ อันนี้คือของเดิม กับจอย BinBok อาร์ จี บี ฮะมันหนามันเยอะมากเลยครับผม หนากันเยอะมากแต่ผมรับประกันได้เลยว่าไม่มีคลอนแน่นอนมีคนถามนะตอนผมไปลงในกลุ่ม Facebook อะมีคนถามว่าเออใส่ประกอบเนี่ยมันแน่นหรือเปล่า ผมว่ามันก็แน่นนะ เราเผลอแน่นกว่าของเดิมอีกของเดิมเนี่ยบางทีเรา เวลาเอามือไปกดปุ่มปิดเครื่องค้างกดนานๆอ่ะส่วนมากผมจะไม่ค่อย sleep mode เนี่ยผมว่าผมไม่ได้แบบเล่นบ่อยขนาดนั้นอ่ะ นานๆเราจะเล่นทีหนึ่งเงี้ยเราก็กดบางทีมือมันชอบไปเท้าโดน ตรงจอยคอนให้มันขยับได้เราก็ ต้องมือเอื้อมจับตรงกลางหน่อยแต่อันเนี้ยมือไปเท้าโดนตอนปิดเครื่องอ่ะกดค้างอ่ะนะ ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะขยับง่ายๆเหมือนจอยคอนที่ติดมาเครื่องเลย ลองขยับดูแล้วมันก็ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะคือเสียบเข้ากับเครื่องเนี่ยแน่นปักเลยครับผมไม่ต้องกลัวมันจะขยับได้ว่าเล่นๆไปแล้วมันจะ เฮ้ยมันมันแน่นหรือเปล่า นะเดี๋ยวเรามาลองเสียบกันเลย อืม ลองเสียบดูครับ ข้างขวา แล้วก็ ข้างซ้าย เรียบร้อยครับผม อ่าก็คือ ต้องให้ไฟมันติดก่อนครับถึงกดได้ครับมันถึงกดทีนึงเหมือนกับปลุกจอยก่อนนะฮะปลุกจอยให้มันติดก่อน การกดการอะไรก็สัมผัสอนาล็อกเนี่ยผมรู้สึกว่า ยังไงแบบไม่มีจอยไหนอะทำสู้เท่าของแท้ได้หมายถึงว่าความลึกของอนาล็อกนะเวลาเราเลื่อนไปเนี่ยของทุกค่ายเนี่ยมันสู้ของแท้ไม่ได้นะเพราะของแท้เนี่ยมันจะ มันจะแตะนิดเดียวมันจะไปไวกว่า มันแตะช่วงความลึกและสั้นๆน่ะไปได้ไวกว่าแต่ถามเรื่องการกด D-pad หรืออะไรต่างๆเนี่ยความแน่นหนาเนี่ย ผมมองแล้วว่าเหมือนกันฮะใช้ได้เหมือนกัน อ่าข้างหลังนี่ก็จะมีปุ่มลัดสี่เหลี่ยมยาวๆเนี่ย สมมติว่าเราจะกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง อาร์ เนี่ยเป็นปุ่มยิงปุ่มปุ่มยิงอะไรเงี้ยเราก็ใช้ปุ่มลัดได้ ตัว M เนี่ยเป็นปรับแรงสั่นของมอเตอร์ตัว T ข้างหลังเนี่ยปรับไฟ อาร์ จี บี ให้เรากดหนึ่งครั้งแล้วกดตรงกลางนะครับหนึ่ง สองกด analog ลงไปเลยนะครับกดลงไปมันก็จะเปลี่ยนตามสีฮะมีประมาณสักแปดสีได้เรากดไปเรื่อยๆกดไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีได้ครับแล้วมันก็สามารถปรับระดับได้เห็นไหมมีสามระดับความสว่างนะครับ สว่างน้อยสว่างมากอ่ะสว่างกลางปรับได้ครับกดค้าง กดค้างแล้วเวลาเรากดทีนึงมันจะมีมอเตอร์มันจะสั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ เราตั้งค่าทีนึงมอเตอร์จะสั่นว่าตั้งค่าเสร็จแล้วทีนึงกดสั่นทีนึงปุ๊บเปลี่ยนสีนึงปุ๊บมอเตอร์ก็สั่นทีนึง อันนี้ก็เป็นแบบเป็นไฟวนครับ อาร์ จี แบบวนติดทุกสีกระพริบฮะมันจะวน กระพริบนะ วนกระพริบฮะแต่ถามว่าเราตั้งสองฝั่งเนี่ยถ้าถามว่าเอ้ยอยากให้มันวนพร้อมกันเนี่ยก็คือต้องกดพร้อมกันนะครับ มันจะไม่สามารถตั้งแบบ ให้แบบว่า วนพร้อมกันทั้งสองสีได้เราต้องกดให้พร้อมกันนะมือสองมือสองฝั่งอ่ะเห็นไหมสังเกตดูว่าสีมันจะไม่พร้อมกัน แล้วก็มีรูข้างล่างฮะเอาไว้ชาร์จ Type C ได้อย่างเสียบเครื่องเนี่ยเราเสียบเครื่องกับจอยเข้ากับเครื่องเนี่ยเราสามารถชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยได้นะครับมันจะชาร์จไฟเข้าด้วยกันเลย สามารถชาร์จได้ นะหรือจะชาร์จแยกก็ได้ ตอนนั้นผมถามมาแล้วในแฟนเพจเขาว่าเขาบอกว่าถามว่า ผมถามเขาว่าเออเนี่ยผมสามารถใช้อะแดปเตอร์ตัวไหนชาร์จได้มากประมาณกี่วัตต์บ้างเพราะเรากลัวมันพังไวไง ทางเพจก็ตอบมาว่าเออเนี่ยคุณน่ะสามารถใช้ อะแดปเตอร์ โทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นไฟวนครับเป็นไฟวนอะที่แบบว่ากดแล้วเป็นโหมดไฟวนนะครับผมต่อไปก็จะให้ดูสีฮะแต่ว่าทุกว่าสีทุกสีมีอะไรบ้างอันนี้เป็นสีรุ้งฮะ สีแบบสีรุ้งที่มีสีเดียวอันนี้สีแดง แล้วก็สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีฟ้าครับผม แล้วก็ยังมีน้ำเงิน แล้วก็มีสีม่วงเดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันเลยอ่า ลองดูการเล่นครับอันนี้ผมเล่นเกมนารูโตะนะซับไทย ก็กดเรื่อยๆนะครับผมไม่มีปัญหาใดๆ กดให้ดู โชว์เอฟเฟกต์ไปทีนึงฮะ ต้อง ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าในห้องทำงานผมเนี่ย ไฟมัน ไฟมันสว่างมากไม่มีการจัดโต๊ะคอมจัดไฟอะไรทั้งสิ้นก็จะมีแสงสะท้อนที่หน้าจอเป็นเรื่องธรรมดาฮะ ตอนนี้ก็เป็นการเกม Doom Eternal ครับผม แต่ส่วนมากนะผมเล่นนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มาต่อจอเล่นอย่างนี้หรอกผมเข้าจอใหญ่แล้วผมก็เอาเนี่ยใส่กิฟตรงกลางเล่น แต่เราอยากจะให้จอยเดิมมันเสียบเข้ากับกิฟกับเครื่องมันไว้แล้วก็ชาร์จแค่นั้นแหละไม่ได้ยุ่งกับจอยเดิมเลย จะใช้จอยแต่งเล่นซะมากกว่าการบังคับเนี่ยถือว่า smooth เลย เล่นได้ครับ gyro แต่เวลาผมมาเล่นกับจออย่างเงี้ยผมเล่นไม่ถนัดมากเลยสังเกตเลยได้เลยเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยถนัดหรอกแต่อันนี้ให้ดู gyro นะว่าใช้ได้ดี ส่วนมากผมจะต่อจอยแยกออกมาจากข้างนอกแล้วก็เล่นเพราะว่าเล่นเกมยิงกันเนี่ยอะไรเงี้ยตาผมมาจับจ้องเงี้ยแล้วมันแสงสะท้อนไง กับจอจอมันเงาเงาอ่ะผมก็เล่นไม่ถนัดค่ะ แต่อันนี้ก็เซตให้เพื่อนๆดูว่ามันก็เล่นกดได้ปกตินะ การเปลี่ยนปืนการอะไร อืม ดูครับผม เนี่ยสังเกตจากการเดินผมได้เลยว่า เดินไปไงก็ตายครับสภาพนี้ <laughs> ไม่ถนัดจริงๆครับต้องขออภัยด้วยอาจจะเวียนหัวเพราะว่าผมไม่ถนัดกับการที่ว่าเล่นบนจออย่างนี้เลยถ้าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย ผมไม่ถนัดมากเพราะว่ามันเงาแล้วผมก็มองตาไม่ค่อยดีครับสายตาสั้นด้วยผมอะ ส่วนมากจะใส่แว่นเล่นนะ แต่การบังคับเนี่ยผมก็กดให้ดูนะเออปกติดี สั่นดีมากผมบอกเลยสั่นแรงกว่าจอยเดิมอีก คือมีเสียงสั่นเลยปื้ดๆสำหรับใครชอบสั่นหนักๆโหดๆอ่ะ ค่ายนี้ก็ไม่ผิดหวังนะ แต่มันจะมีค่ายนึงที่เพื่อนบอกที่เขาบอกว่าเออเนี่ยมัน ยี่ห้อเดียวกันเลยคุณจะไปซื้อแพงทำไมอ่ะ ไอ้นี่เหมือนกัน ก็ผมไม่ได้อยากอยากอยากได้จอยี่ห้อนะผมอยากได้ไฟ อาร์ จี บี อันเนี้ยคือเรื่องจริงอ่ะซื้ออันเนี้ยเพราะเอาจริงแล้วหนึ่งเลย อาร์ จี บี อาร์ จี บี สีนี่แหละที่มันมีสีเดียวอันนี้แหละมันสวยกว่าจอนั้นเราก็เลยซื้อ เดี๋ยวลองถอดเล่นบ้าง ถอดตั้งแบบใช้จอตั้งแล้วเสียบกิฟตรงกลางเล่นดู อย่างเงี้ยผมชอบเลยอะ ถนัดผมละ แต่ตาผมไม่ดีผมเล่นจออย่างเงี้ยไม่ได้หรอกผมก็ต่อทีวีเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ต่อแบบต่ออย่างงี้มั่ง ให้ดูว่าเล่นได้ไหม ก็จบการรีวิวครับผมแต่เพียงเท่านี้อันนี้ก็ไปดูบ้างครับว่า โดยรวมแล้วรูปจอเป็นยังไงบ้างครับนะครับเชิญชมครับต้องขออภัยด้วยนะครับการรีวิวอาจจะไม่ค่อยดีเสียงอาจจะดังไปหรือยังไงก็แล้วแต่ก็คือ ผมเห็นคนช่อง ไทยก็มีรีวิวแต่มีรีวิวน้อยก็เลยบอกมาทำรีวิวบ้างอะไรเงี้ยอาจจะพูดเร็วไปหรืออาจจะ ทำได้ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ